ยาริสปี สิบแปด รถน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นผ่อน แปดพัน ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพาเจ้ายาริสแฮชแบ็กห้าประตูปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆผู้ชาย หรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็ตามน่าใช้ทั้งสองแบบเลยและใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับสีขาวเดิมโรงงานครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดอย่างในกรณีที่มีการรับรถหรือว่าซื้อไปแล้วพบเจอนะครับอันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะสำหรับตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟ แบบหลอดฮาโลเจนนะฮะคือจะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดาแต่หมอกกับตัวเดลง daylight อะไรพวกนี้คือยังไม่มีติดมาให้คันนี้จะเป็นตัว J นะครับคือเป็นตัวโฉมเริ่มต้นอันชอบยาริสอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับสำหรับตัวรถอีโคคาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฟสแรกหรือว่าจะเป็นเฟสสองก็ตามยาริสเนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ในเส้นแบบ top top เลยก็ว่าได้ไม่ว่าเราจะซื้อมาเป็นตัว low ตัวกลางหรือว่าจะเป็นตัวท็อปเองก็ตามพวกนี้เนี่ยชอบในกรณีที่รถรูปแบบทรงมันสวย body รถมันใหญ่กว่าอีโคคาร์ทั่วไปและก็ที่สำคัญที่สุดความปลอดภัยโคตรแน่นนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนั้นเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันก่อนครับ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยอีโคคาร์มันจะมีทั้งสามสูบแล้วก็จะมีทั้งเป็นแบบสี่สูบถ้าเกิดอย่างตัวเครื่อง พันสองร้อย เนี่ยจะเป็นแบบสี่สูบนะฮะสำหรับตัวยาริสนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการเซอร์วง service อะไรพวกนี้ถือว่ามันทำได้ง่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอย่างแบตเตอรี่หม้อกรองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าส่วนของอะไหล่ตรงไหนก็ตามมัน service ได้ง่ายทั้งคัน เพราะว่าอย่างอะไรครับรถในแบรนด์โตโยต้าเนี่ยคืออะไหล่มันมีรองรับอยู่แล้วค่อนข้างที่จะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนในศูนย์หรือว่าทำร้ายข้างนอกเองก็ตามนะฮะแต่เราจะเห็นได้เลยว่าตัวกล่อง เอ บี เอส เนี่ยเขามีการเอามาแอบอยู่หลังตัวแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อพี่ๆบางท่านอาจจะคิดว่ามันไม่มีแต่จริงๆก็คือมันมี เอ บี เอส ติดมาให้นะฮะพวกแบบอย่างคานนะครับบนคานล่างตะเข็บด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกนะฮะมีให้ครบแต่ว่าอย่างแผ่นเพจเนี่ยแผ่นเพจมันจะอยู่ทางด้านฝั่งคนนั่งข้างคนขับเดี๋ยวจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะน็อตซอกในนะครับค้ำฝากระโปรงตัว วัน อาร์ วัน แอล นะครับเล็บไลท์ซ้ายขวามีให้ครบนะฮะแล้วก็คุมทุกชิ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็ตัวไล่ขึ้นมาน็อตฝากระโปรงนะครับตัวพวกแบบอย่างรอยฝากระโปรงอะไรต่างๆพวกนี้น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีและก็ตัวน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะคราวนี้เนี่ยอันจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับลูกค้าได้ฟังนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยอันบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเครื่องยนต์ที่เราควรจะมีการเช็คกำลังอัด ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามครับเราลองฟังเสียงตัวเครื่องยนต์ดูก่อนว่ามันมีเสียงอะไรผิดเพี้ยนผิดแปลกผิดปกติไปจากตัวที่เราเคยฟังเป็นของเดิมหรือไม่ ถ้าเกิดมันดูแล้วเงียบอย่างนั้นคือเบนซินแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเบนซินเราจะไปเทียบกับตัวดีเซลความเงียบของเบนซินคือมันจะเงียบมากกว่าคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวกำลังอัดกันหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ากำลังอัดมันเสียหรือว่ามีปัญหาเนี่ยอันดึงขึ้นมาปุ๊บนะฮะเรารอสักแป๊บหนึ่งมันจะมีเป็นตัวควันหรือว่าเศษไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูกั้นวัดน้ำมันซึ่งมันจะเต็มตรงนี้ไปหมดเลยครับมันจะเต็มตัวฝาเครื่องตัว มันจะเต็มตัวฝาเครื่องแล้วก็พวกแบบอย่างแผ่นพลาสติกที่แปะตัวคานหน้าเนี่ยคือเต็มเลยนะฮะ แต่สำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยคืออันเปิดให้ดูกันแบบชัดเจนนะครับนี่คือความสดนี่คือความ real time นะฮะถึงจะเป็นตัวคลิปใน YouTube เองก็ตามนะครับแต่อยากให้พี่ๆทุกท่านได้ชมรายละเอียดของตัวรถได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับทางร้านเรานะแต่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านก็ไม่เป็นไรครับหรือถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดเลยก็รับชมมาในคลิปวิดีโอนี้ได้อันอยากให้พี่ๆทุกท่านนะฮะได้รถที่เป็นรถใหม่นะครับและก็ดอกเบี้ยถูกและก็ยอดผ่อนที่เราสบายยอดผ่อนที่เราไหวเพราะนั้นอย่างยาริสเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับภายในช่วงกลางปีนี้ที่อันอยากให้พี่ๆทุกท่านได้ลองได้จับได้จองได้เป็นเจ้าของกันนะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับตัวสีด้านข้างเนี่ย สีสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็พวกแบบอย่างเส้นนูนข้างตัวรถเห็นเด่นชัดลากยาวไปจนถึงตัวด้านท้ายนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตัวด้านหน้าพอดูกำลังอัดตัวเครื่องยนต์เสร็จแล้วถูกต้องใช่ไหมครับเราก็จะมาดูตัวแผงหลังเครื่องยนต์นะแผงหลังเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นตัวโครงสร้างเดียวกับตัวรถพอเราไล่ตัวแผงหลังเครื่องยนต์ขึ้นมาก็จะเป็นตัวตะเข็บเสาเอคู่หน้ารถเก๋งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรายืนดูแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราก็จะเห็นตัวหลังคาได้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสาค้ำแผงหลังเครื่องยนต์กระจกเองก็ตามทุกอย่างนี่คือมีความสำคัญทั้งหมดเพราะว่าขอให้รถมันเดิมจากโรงงานเป็น standard จากโรงงานถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดถูกต้องใช่ไหมครับกระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวาหรืออาจจะเป็นทุกบานนะฮะของเดิมจากโรงงานทั้งหมดคราวนี้เนี่ยจะให้ดูตัวซอกในกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้าเกิดเราไล่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยตัวตะเข็บด้านในเราก็ต้องดูด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าเป็นตัวรอยเชื่อมนะครับสามารถแกะตัวยางขอบประตูเพื่อที่ว่าเราจะดูตัวขอบประตูซอกด้านในได้เลยนะฮะตัวรอยเม็ดอาร์คกลมคมสวยชัดเจนการเว้นระยะช่องไฟไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดใดเม็ดหนึ่งก็ตามสวยงามของเดิมจากโรงงานทั้งหมด รวมถึงตัวน็อตซอกในข้างประตูด้วยนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับแล้วก็ตัวน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะรถหนึ่งคันเนี่ยองค์ประกอบสับตัวรอยเชื่อมมันมีทั้งคันอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบเนียนๆเลยเอาแบบละเอียดเลยเราดูไปเลยทั้งหมดก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไรนะครับแล้วก็เสาค้ำกลางถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันไม่สามารถเปิดเหมือนพวกแบบอย่างตัวแคปได้ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญสำคัญหมดเลยทั้งคันเพราะนั้นอย่างที่อ่านได้มีการแนะนำแบบนี้อ่านไม่รู้ว่าในวันหนึ่งพี่ๆจะมาซื้อกับอ่านหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีโอกาสเข้ามาดูตัวรถที่อ่านแนะนำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่รู้แต่ทุกวันนี้นะครับอันขออนุญาตแนะนำรายละเอียดอย่างถูกต้องและก็ชัดเจนบางทีอาจจะมีพี่ๆบางท่านอาจจะรู้และเก่งกว่าอันถามว่ามีไหมมีแต่ณตรงนี้ถ้าเกิดเป็นแบบ step พื้นฐานเราแบบตาสีตาสาเลยหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของตัวรถเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชายก็ดีพี่ผู้หญิงเองก็ดีดูตามไล่ step แบบอันแบบนี้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับสมมุตินะว่าอย่างอันจะไปซื้อรถสักคันหนึ่งตัวกระจกเดิมของโตโยต้าเนี่ยมันจะมีเป็นตัว โลโก้ของโตโยต้าอยู่ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดถามว่าอย่างกระจกทางด้านหลังข้างหน้ามีและข้างหลังไม่มีทำไมมันถึงไม่มีล่ะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อสงสัยที่เราควรที่จะมีการสอบถามกันและมันจะเป็นการตั้งคำถามได้เลยขึ้นอยู่กับคนที่โดนถามแล้วว่าเขาจะตอบกับคุณลูกค้ากลับมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ก็จะเป็นตัวเสาค้ำท้ายอีกชุดหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวเสาค้ำท้ายตรงนี้อีกชุดหนึ่งพวกนี้คือสำคัญมากนะครับทำไมอ่ะถึงบอกว่าพวกนี้คือสำคัญมากส่วนต่างๆของตัวรถครับถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันเกิดปัญหาหรือว่าความมีความเสียหาย balance ของตัวรถมันจะเสียไป เราขับใช้ไปเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีความตังหงิดใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยทำไมรถกูเป็นอย่างนี้วะเฮ้ยทำไมรถเราเป็นอย่างนี้ทำไมรถฉันเป็นอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเอาให้มันเป็น standard เดิมอย่างที่อ่านได้มีการการันตีหรือการที่อ่านได้มีการรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพเอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์ของพี่ๆทุกท่านและการตัดสินใจในการซื้อยาริสแฮชแบ็กห้าประตูคันนี้ได้ง่ายนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อันชอบสำหรับตัวรถแฮชแบ็กห้าประตูถ้าเกิดเป็นยาริสนะฮะก็คือตัวฟิล์มด้านหลังเนี่ยเขาจะติดมาเป็นตัวฟิล์มทึบเป็นฟิล์มดำมาเลยเพราะว่าอะไรครับเผื่อสำหรับอย่างพี่ๆผู้หญิงบางท่านหรือว่าอาจจะเป็นพี่ผู้ชายท่านใดก็ตามเรามีของมีค่าเก็บไว้อยู่ด้านหลังท้ายรถ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันมีค่าหมดแหละถูกต้องใช่ไหมครับถ้าเกิดเราได้มีการซื้อมาอยู่แล้วเพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะสำคัญกับเราทั้งหมดนะครับแต่ตรงนี้คือมันจะเป็นตัวฟิล์มทึบมาเลยแต่ถ้าเกิดเราลองดูแล้วว่าถ้าเกิดอย่างทรงประมาณนี้มันอาจจะทึบยังไม่พอเราก็สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวเบอร์ฟิล์มได้นะครับ โฟมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะจะมีการลากมาจนถึงตัวหางคิ้วตรงเสาค้ำด้านท้ายตรงนี้เลยนะครับสวยงามมากไฟใหญ่ปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างเป็นพวกแบบอย่างไฟเบรกกระพริบตัวหลอดแบบ แอล อี ดี อะไรพวกนี้ก็สามารถตกแต่งหรือว่าเพิ่มเติมกันในช่วงอนาคตได้ถ้าเกิดเราอยากได้เพิ่มเติมให้ตัวรถเราดูสวยงามหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองมากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยจะเปิดตัวด้านท้ายให้ดู พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะสำหรับฝาท้ายรถพวกนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะดูก็คือจะเป็นตัวตะเข็บด้านท้ายหรือว่ารอยต่อจากเสาค้ำท้ายนะครับซึ่งมันจะอยู่ทางด้านโซนฝั่งทางด้านนี้จะมีเป็นตัวรอยเชื่อมแล้วก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับซึ่งถามว่ามันจะสวยไหมมันไม่สวยนะครับเพราะว่ากรรมวิธีการผลิตจากโรงงานคือมันเป็นมาแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็น็อตค้ำฝาท้ายนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวการถอดฝาท้ายเนี่ยมีสิทธิ์ไหมเป็นอย่างบางครั้งนะครับถ้าเกิดถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงเป็นอย่างบางครั้งเขาอาจจะมีการถอดตัวฝาท้ายไปเก็บสีหรืออาจจะมีการเปลี่ยนพวกแบบอย่างโคมฟงโคมไฟอะไรพวกนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัวไฟเบรกมือสามจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ซอกตะเข็บด้านในนะฮะพวกนี้นะครับสีเนี่ยเราลองสังเกตดูนะฮะสีตัวรถด้านนอกจะเป็นสีเงาสีตัวตะเข็บด้านในก็ต้องเป็นตัวสีด้านแบบนี้นะครับเป็นสีแห้งบางเดิมโรงงานนะครับแล้วก็จะมีตัวเข็มขัดด้านท้ายด้วยนะฮะไว้ล็อกได้นะครับหรือว่าเป็นพวกแบบอย่าง bucket seat นะฮะที่ไว้ให้เด็กนั่งนะครับหรือว่าไว้ให้ลูกเรานั่งนะครับคราวนี้เนี่ยตัวยางอะไหล่สำหรับยาริสเนี่ยถามว่ามีไหมไม่มีแล้วนะครับมันจะเป็นตัวชุดปะยางอะไหล่มาให้แทนนะครับเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวชุดปะยางอะไหล่มาให้แทนนะครับพวกแบบยางเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอารมณ์อะไหล่อะไรพวกนี้มีให้ครบทั้งหมดนะครับอะไรขาดไปอะไรที่มันยังไม่ครบเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเติมให้มันครบทั้งหมดไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเผื่ออย่างบางคันเนี่ยสมมุติว่าอย่างคันนี้นะครับเป็นตัวรถเข้าใหม่อันนี้ก็เป็นตัวรถเข้าใหม่จริงๆนะครับพี่ๆทุกท่านครับเพราะนั้นเนี่ยในกลางปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดก็ตามทุกๆท่านนั้นเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ากำลังมีแผนที่จะออกรถกันอยู่แน่นอนนะครับเราไม่ต้องรอฝนตกเราไม่ต้องรอแดดออกเราไม่ต้องรอฤดูอะไรก็ตามแต่ครับเรามีรถส่วนตัวใช้เป็นของเราเองซึ่งมันจะสามารถทำให้เราได้เดินทางโดยสะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าของเดิมไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอย่างโควงโควิดหรือว่าการนั่งรถตู้โดยสารมันก็ทำให้เราอุ่นใจและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนี่คือรถเราในการใช้งานครบครันครอบจักรวาลเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามารับชมสภาพด้านในกันบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยสายตาไปสะกิดอะไรบางอย่างนะครับนั่นคือตัวเลขไมล์ สำคัญนี้ตัวรถปีสิบแปดนะฮะเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย กับอีกหกกิโลนะฮะน้อยมากนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่อย่างนั้นได้มีการเกริ่นไปในช่วงด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับหรือว่าพวกแบบอย่าง traction control นะฮะพวกนี้ก็คือมีติดตั้งให้กับตัวรถแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือจะเป็นตัว Airbag นะครับยาริสเนี่ย ถ้าเกิดให้เรามองแบบในเรื่องความคิดของทีมออกแบบนะฮะหรือว่าขั้นตอนของผู้ผลิตเนี่ยก็ตาม มันทำมาเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานสับตัวรถเลย เพราะฉะนั้นอย่างตรงนี้ถือว่าดีนะครับเราอาจจะเห็นว่ามันเป็นตัวรถที่เราเห็นกันตามท้องถนนทั่วไปเนี่ยเยอะหรือว่าตัวรถออกแบบรูปทรงมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแบบสะกิดตาหรือว่าอาจจะเด่นอะไรสักอย่างพวกแบบอย่างรถที่มันหรูๆกว่านี้หน่อยนึง แต่เรื่องตัวความปลอดภัยครับอันบอกเลยว่าไม่ได้เป็นด้อยหรือว่ารองกว่าแบรนด์ใดเลยทั้งสิ้นพี่ๆทุกท่านครับเราใช้ไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้แช่งนะแต่ในช่วงอนาคตแบบไหนก็ตามทุกอย่างเราไม่แน่ใจถ้าเกิดเราอาจจะมีการประมาทหรือว่าเราอาจจะมีการเผลอเลอทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับแต่อย่างแบบนี้เนี่ยคือมันมั่นใจแล้วก็มีความชัวร์มากกว่าในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมีเจ็ดใบด้วยกันแอร์แบ็กเนี่ยหรือว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ้ยแล้วไง มันมีเยอะแล้วไงแค่คู่หน้าก็พอแล้วแค่อะไรอย่างแบบนี้ก็พอแล้ว สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางกับคนที่อ่าสนิท เป็นญาติเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นเมียเป็นลูกแบบไหนก็ตามมันมีความปลอดภัยกับตัวรถที่โครงสร้างโครงสร้างเนี่ยเป็นแบบ จี โอ เอ นะฮะหรือว่าโครงสร้างนิรภัยนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่ามันเป็นการออกแบบมาได้ดีเราอาจจะเห็นว่ายาริสเนี่ยเฮ้ยอีโคคาร์แม่งเปาะรถแม่งเปาะนะครับแต่เราอย่าลืมว่ามันมีช่วงที่มันมีการรองรับอยู่แล้วว่านั่นก็คือในเรื่องตัวแอร์แบ็กแล้วก็โครงสร้างที่มันแข็งแรง นะครับอาจจะเป็นจุดเด่นของตัวรถรุ่นนี้ได้ไหมอาจจะถึงไม่ทั้งหมดเพราะว่าออปชั่นมันอาจจะไม่โดนจิตโดนใจของตัวเราเองก็ได้แต่อยากจะแนะนำว่าความปลอดภัยที่มีติดกับตัวรถตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มันดีมากๆไม่ว่าคุณจะซื้อหรือยังไม่ซื้อรายละเอียดตรงนี้ควรทราบไว้ รายละเอียดต่างๆตรงนี้ควรที่จะทราบไว้ควรที่จะรู้ไว้ สมมุติอย่างเพื่อนถามว่าเฮ้ยยาริสเนี่ยห้าประตูเนี่ยแกซื้อมาทำอะไรเฮ้ยเพื่อนทำไมถึงเอารุ่นนี้ล่ะทำไมไม่เอาพวกแบบเครื่องพันห้าเฮ้ยคันนี้ประหยัดน้ำมันนะและมีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะเพื่อนเราก็สามารถแนะนำได้ สมมุติว่าอย่างเราดูตัวเรื่องคันนี้เป็นการตัดสินใจไว้เราอาจจะบอกภรรยาเราก็ได้เฮ้ยคุณอันนี้มีแอร์แบ็กเจ็ดใบด้วยกันนะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการเลือกยาริสแฮชแบ็กห้าประตูได้ง่ายขึ้นหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างซีดานสิบตัวเองก็ตามแต่ถ้าเกิดตัวทรง standard หรือว่าทรงยอดฮิตยอดนิยมเลยก็ต้อง ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูถูกต้องใช่ไหมครับ แล้วก็เก๊ะเก็บของด้านหน้านะฮะหนังสือคู่มงคู่มืออะไรพวกนี้คือมีให้ครบทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวยางรองอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะฮะยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ถ้าเกิดเป็นตัว E สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ทรงในการใส่เป็นตัวสีดำเป็น Piano Black อันนี้คือเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมไลฟ้านะครับมีมาให้ครบนะฮะช่องแอร์เนี่ยถ้าเกิดอย่างสองช่องตรงกลางเนี่ยความเย็นมันคือจะทำให้ทั่วถึง ทั่วคันอยู่แล้ว อันนี้อันเชื่อเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับตัวแอร์เข้าหาตัวเองเนี่ย ตัวสองช่องตรงกลางเนี่ยมันก็จะยาวยิงตรงไปด้านหลังเลย เพราะนั้นเนี่ยมันมันจะเย็นทั่วถึงกันได้อยู่แล้วภายในห้องโดยสารนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวที่วางแก้วน้ำสองใบนะฮะ ถือว่าใหญ่ไหมก็โอเคนะครับ แต่ว่าน่าจะใส่พวกแบบอย่างแก้วเยติไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอย่างกระติกน้ำร้อนกระติกเก็บความเย็นที่มันเป็นทรงเหลี่ยมๆกลมๆนะฮะ เป็นแบบทรงกรวยอ่ะนะครับ สามารถใส่ได้ตรงนี้ แล้วก็ตัวเกียร์ครับจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้ที่เป็นพวกแบบอย่างรถอีโคคาร์อย่างแรกเลยคือเกียร์สปอร์ตนะฮะ มันจะมีเป็นตัว D แล้วก็ขีดตัว S S นี่ก็คือเป็นตัวเกียร์สปอร์ต แล้วก็จะมีเป็นตัว B ตัว B เนี่ยถ้าเกิดเอาแบบตามจริงเลย เราควรใช้งานในสถานการณ์แบบไหน พอเวลาที่เราไปภูเขาครับ ไม่ว่าจะลงภูเขาขึ้นภูเขาอะไรอย่างพวกนี้ว่าใช้แบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่ามันจะ save อายุการใช้งานของตัวผ้าเบรกหรือว่าทดในเรื่องของตัวเกียร์ให้รอบมันอยู่ประมาณคงที่ สมมุตินะว่าเราอย่างใช้เป็นตัวเกียร์ต่ำออโต้สำหรับตัว ซี วี ที รุ่นนี้จะเป็นแบบเจ็ด speed เราจะใช้อย่างตัวเกียร์ต่ำก็จะ change ไว้อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะรถมันได้ไหลไปเรื่อยๆได้ หรือว่าขึ้นไปเรื่อยๆได้สบายๆนะฮะเลขไมล์บอกไปแล้วนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน โล กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทตัวดอกหลัก อีกสองอันจะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะมีตัว central lock มองข้างเลนด้านในก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดยังพับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ manual คราวนี้เนี่ยตัวเบาะครับถือว่าเป็นเบาะที่ใหญ่ไหมอันถือว่าใหญ่นะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยในการใส่กับตัวรถอีโคคาร์ซึ่งจะมีการตัดด้วยสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางตัวเบาะนะฮะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นตัวเบาะผ้าแบบกำมะหยี่แล้วก็พวกแบบอย่างที่รองเท้านะฮะของยาริสตรงรุ่นนะฮะพวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็เป็นของตรงรุ่นเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะระบบความปลอดภัยดีระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ไม่หมื่นห้า เพราะนั้นครับคันนี้อันขอผ่อนเดือนละ แปดพัน แต่เดี๋ยวในเรื่องตัวราคาเดี๋ยวเอาไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกรายละเอียดสำคัญนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับสำหรับภายในเดือนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านได้รับฟังกันด้วยแต่ก่อนอื่นครับเราฟังราคาก่อนดีกว่าสำหรับคันนี้อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน อันย้ำนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวคราวนี้เนี่ยโปรอีกหนึ่งตัวที่หลายๆท่านอยากได้และต้องการกันนั้นนั่นคือขับฟรีถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยอันจัดให้เลยออกภายในเดือนสิงหาคมนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า อันย้ำนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถและออกภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าใครสนใจหรืออยากได้ตัวโปรนี้พร้อมกับเจ้ายาริสห้าประตูคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถเพิ่มเติมหลังจากดูคลิปอันจบได้เลยเพราะนั้นครับถือว่าเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนเลือกและต้องการตัวโปรนี้กันเยอะหรือไม่งั้นสามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คุณสามารถทำดอกเบี้ยแบบนี้ได้แน่นอนและผ่อนอีกทีปีหน้าและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ